ปุถุชนย่อมเห็นตนในรูปอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเห็นเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ โดยความเป็นตน เขามีความเห็นอย่างนี้ว่า นี้แลเป็นตัวตนของเรา แต่ตัวตนของเรานี้มีอยู่ในรูปนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นตนในรูป เปรียบเหมือนแก้วมณีที่ใส่ไว้ในหีบ บุรุษพึงพูดถึงแก้วมณีนั้นอย่างนี้ว่า นี้แก้วมณี นี้หีบ แก้วมณีเป็นอย่างหนึ่ง หีบเป็นอย่างหนึ่ง แต่แก้วมณีนี้มีอยู่ในหีบนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นแก้วมณีในหีบฉันใด บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเห็นเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ โดยความเป็นตน เขามีความเห็นอย่างนี้ว่า นี้เป็นตัวตนของเรา แต่ตัวตนของเรานี้มีอยู่ในรูปนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นตนในรูป ทิฏฐิคือความลูบคลำด้วยความถือผิด ทิฏฐิไม่ใช่วัตถุ วัตถุไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นอย่างหนึ่ง วัตถุเป็นอย่างหนึ่ง ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นอัตตานุทิฏฐิที่สี่ ซึ่งมีรูปเป็นวัตถุ อัตตานุทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิละถึง เหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ปุถุชนย่อมเห็นตนในรูปอย่างนี้